ถอยไหมถอยไหมลูกพี่ โอ้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครับ ช่องวินซิ่งสลิงทองคำ เอาอีกแล้วมาเล่นนี่อย่างถอยดิ โอ้ยดับจ้อยว่ะนี่ บ่ได้เรื่องเลยว่ะนี่
เรื่องบ่มันมืออีแตน
เหยียบคลัตช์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  โอ้ยติดตัวทางไม้ ติดเครื่องมั้ง โอ้ยสีมาใหม่นี่ แบตเตอรี่ก็เฮียว่ะนี่ โอ้ เออเกียร์ถอยล่างเกียร์ถอยล่าง เออลงล่าง โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  เอาอีกแล้วสร้างหมิง พี่แม่มาจอดพี่แม่ ใส่เกียร์หนึ่งลูกพี่เกียร์หนึ่ง โอ้ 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 โอ้ยมาได้เดือดใส่เกียร์ผิดตัวนี้ แย่เลยแย่เลย ถอยลูกพี่ถอย โอ้ โอ้ มันคักกว่าเครื่อง8 สูบตัวนี้ ตกหลุมเนี่ยลูกพี่ ให้มาควนบ่เครื่องมาควนบ่ โอ้ เดี๋ยวปีนี้พาไปหาคนพุ่นรับจ้าง หาหมองดับเครื่องพ่อวะล่ะ ไปไหนแห้งบ่สร้างหมิง ฮะ แห้งบ่
แห้ง
<laughs> โอ้ สร้างบ่อยได้งานทำเลยครับ ขุดขิงว่ารับจ้างแล้วบ้านี่ เครื่องไม่หยังคือแห้งเลยวะ โตคูต้าแบบไหนเปล่า ฮะ นี่แล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเล่นเด้อ มันแตกใส่เจ้าเลย เอาบ่เอาแบบนี้บ่ ขนงัวไปขายบ่ ฮะ มันได้เพียไว้จ่อนได้นี่ ภาษีอยากได้เลยครับ ครับเป็นบ่ล่ะ <laughs>
พอเลยเบาดีอยู่
บ่พี่ว่ากันคาดมันเขา ตีนผีมันเสมอมันคือที่เขาง่ายเนาะ เขายากแน่น้อยนึง
หาเกียร์มันต้องหาเลน
แตนซิ่ง เอาแล้วเรียนอีแตนเขาก็มาเรียนไฟต่อบาเนี่ย โอ้ยบ่ไหวดอกนี่ เป็นหยังอีกบานี่
หมุนบ่ได้
ฮะ
หมุนบ่ได้ เป็นขี้เมียง
รถมันแดงๆขนาด เครื่องมันคือเครื่องคูโบต้าเดี๋ยววะเนาะ แม่นบ่ซามิง
โตคูต้า
มีอะไรบ่เนาะกูว่านี่เนาะ
กลับทางกันเขียนกลับกัน
โอ้14แห้งเด้ รถการเกษตรครับ ขนขี้พุ่นขี้พลอย ขนปุ๋ยคอกเขาให้เขาหน้าครับ เพิ่นเอามาซ่อมดอกร่องครับเบิ่งสร้างหมิงอยากขับมื้อนี้ ครับเกือบขึ้นโน่นบ่ได้ เดี๋ยวสร้างหมิงจัดให้ครับ แรงกว่าเก่ากลับมาเอาเจ้าของเราตกใจเพิ่นแล้วนี่ โอ้ ใส่เครื่อง6สูบครับคันนี้รอติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ